สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผัวขี่
เมียเที่ยวค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหน
วันนี้เรามางานนะคะ The New R1300 GS Adventure ค่ะ Executive Review ค่ะอันนี้เราไปทำอะไรมา
อ๋อ
ไปถ่ายรูปมา
เราไปถ่ายรูปแล้วก็ได้ของที่ระลึกด้วย
สวยมาก อันนี้ได้ของระลึกมา2 อันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาแกะดูไหมว่าเนี้ย
งาน เดี๋ยวก่อนก็ได้มั้งงานจัดที่ไหนนะ
เป็นอะไรไหม
สมิธ
มอเตอร์ค่ะอันนี้มอเตอร์
ใช่ ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าของที่ระลึกเป็นอะไรนะครับ
แกะเลยนะ
นี่ นี่ให้ดูบรรยากาศงานก่อนครับ ช่วงก่อน คนเยอะมาก ครับ
นี่ค่ะเราได้มาเป็น
อ๋อ เป็นไฟฉายครับ
ไฟฉายนะคะชาร์จแบตได้
ครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในงานนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ เข้ามาเลยครับ อย่างแรกเราต้องไปหาของกินก่อน อันนี้คือเฮียหมูของเรา
อ้าม
นี่กำลังนี่เลย เควิน ต้องขอบคุณเควินเลย ไม่งั้นวันนี้ไม่ได้มา
อร่อยมาก อร่อยไหมคะ
ดูของกิน
ขออนุญาตนะคะ
นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแลกอาหารและเครื่องดื่ม ครับ ซอฟต์ดริงก์ของเรา
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในงานกันแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวรถ BMR 3
GSA
เจอ
ใช่
ค่ะ
จะได้เห็นก่อน
ผู้สื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวอีก เราจะได้เห็น GSA ตัวเป็นๆครั้งแรกในเมืองไทยที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวรอเขาเปิดตัวกันเนาะ
เปิดผ้าคลุมใช่
ค่ะ
วันนี้เราเตรียมเงินมาแล้ว กะว่าจะมาจอง
จองจริงอ่ะ
น่าจะอ้วนอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา ไปรอดูพิธีเปิดกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้ไป
และเดี๋ยวเรา
ลองขี่เนาะ ลองคล่อม
จะพาชมรายละเอียดต่างๆของรถนะครับคอยสักครู่ครับ
โอเคค่ะ
คนแรกเลยอ่ะ
ครับเรียนเชิญทุกท่านข้างใน นี้ ผมนะครับทวีชัยหรือไอซ์นะครับเป็น Marketing Manager ของ BMW มาตลาดไทยแลนด์นะครับก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณมากเลยอุตส่าห์สละเวลาให้เกียรติวันนี้วันศุกร์ที่อาจจะรถติดไปบ้างนะครับแต่ก็ ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆครับที่สละเวลามาร่วมงาน Exclusive Preview นะครับรอบ Exclusive Preview จริงๆนี้ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับกับพี่ๆกลุ่มแรกในประเทศไทยนะครับก็ต้องบอกว่ารอบนี้เป็นรอบพิเศษอยากให้ทุกท่านได้เจอ The New R1300 GS Adventure เป็นกลุ่มแรกของประเทศไทยนะครับ 3 2 1ครับแล้วก็นี่คือ New BMW R1300 GS Adventure นะครับ The King of Adventure Touring ใหม่นะครับที่ทุกๆคนรอคอยนะครับ เชื่อได้ว่าทุกคนรอที่จะลองนั่งลองสัมผัสจริงๆแล้วนะครับ
Shifter แล้วก็เกียร์ออโต้ตัวอยู่รุ่นสีเขียวจะเห็นครับ มันไม่มี
เลยวะ
ประชาสัมพันธ์นะคะท่านเจ้าของรถซีวิคนะคะป้ายแดงนะคะท่านเจ้าของรถซีวิคป้ายแดงนะคะพอสำเภา4464นะคะรบกวนท่าน
คือ Secret Option 719 Calacaromi ตัวสีดำนะครับ ตัว Paper Black แล้วก็ตัว TSKP มีคำถาม
ก็โพสต์เลย เรีย
ชอบตอนแบบว่า